คนเขาเจ้าเขาว่า เขาได้เงินได้ค่ำมานะ ขายเขา แล้วก็มันอีกอย่างหนึ่งมันมีฝน
ยอดคนหลายอยู่บ่
ฮะ
ยอดคนเบิ่งหลาย
โอ้คนหลายคนหลายคนหลาย ขายดี
หลายกว่าปกติเลย
เออเขาก็ว่าอยู่
เพราะว่ามันเป็นเขาเลิกเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังกันแล้วนะ
เออคึกคืนขนาดเลย
มันนี่หลาย
ม่วนเอา
ค่าหลาย ไม่ค่าหลายเด้
แม่ค้าก็หลายคนซื้อก็หลายขายก็ดีเนาะ
อืม
ปันเรายัดเบื่อนเรา
นี่ครับ
เออป้อมนะเด้อ ไป โอ้ปลาหมึก อุดหนุนปลานิลค่ะพี่น้อง
ครับจ่ายแล้วนะตัง
พริกป่นอย่าได้เพชรได้เจ้านี่ได้ ซื้อไว้นะกระเทิน เออ อ้อมพุ่นกันปะ
ย่างไปทางคุณ
เออปะปะ กระเทียมค่ะเดี๋ยวพี่มีละ เบิ่งกระเทียมเนี่ยนะ กระทุงจากบาทตัวจะเอาอย่างละเศร้าเลย หอมค่ะ อ๋อซอนกระเทียม โอ้ จกกระเป๋าได้กะ
จริง
มีแต่เงินเนาะ
อันนี้หอมแดงบ้านเฮาอันนี้แขก ตาเจ้าเบิ่งน้ำตาได้แม่
คุณยาย
อะไรคุณครู
ยังอยู่เด้อซื้อจันนะเพชรขนาด
ขนาดเนาะ
เออ
คุณครูทำอย่างนี้แล้วเหรอ พอได้ใช้
เออพอเบิ่นแก
เออ ลึกไป
ก็
10 บาทค่ะ
ขายดีขนาดเนาะคุยกับขนาดจะไหน
คนใต้คนใต้ไปยัง
เออ
เออ
จะเบื่อผักเลยปะเนอจันให้อีก
เออกดจันละเบอ
เออ
ไงกี่บุญใต้เรียบยุ่งกี่อะไรบุญปัด30นะอะไรจ้าโตให้เรียบเยอะ
เออ
โอ้ก็ไปบุญอะไรโอ้ที่ไหน
เออ
ยายนักกะทิเอ้ให้ครัวเลยยายนักเออ
เออยัดเนาะ แม่นนะแม่นนะเฮกระเป๋านะป้าอุ้ยตอนตะบือสไงเฮีย
เออเออ
เออนางยายลาดเท
เออ
ย่านมามันแห้งน้ำบ่มี
โอ้ยรุ่นนี้บ่แห่งน้ำได้ละเบิ่งแตะหน่วยมันก็ฮู้
เจ้ามีแค้วอยู่บ่เท้า
ขาดน้อยนอน
แล้วก็แขวนไว้อยู่เสาคือเก่า
น้อยตุ๊ดดิ อ๋อน้อยนะ
งานให้สดหนาอาหารมีแค่นี้เหรอวะอาหาร
ซอย
นี่บ่กินตอนเช้านี่บ่ ใส่กรอกนี่บ่ เอาบ่ละ
รัดเด็ด
เอาก็เอา
ถั่วหมูเปรี้ยวครับ
อุดหนุนก่อนหิวข้าว
รวมได้ทุกอย่างเลย
ร้อนๆเนาะสดๆใหม่ๆ
ร้อนๆเลย
หนูเอาซาวคือกันเลยพี่ หนูเอาซาวคือกันนะ เจ้าเลี้ยงหนูเด้อ
เลี้ยงมาเดี๋ยวไปซื้อเชือกเลี้ยง
<laughs>
แค่เข้าให้เลย
ไปก็พี่เดียวอ่ะ
รับไหมครับร้อนๆเลยนะครับ
ขนมคุณหนูซื้อให้ลูกคนบ่มี วันนี้ ขายดิบขายดี
ได้เลยครับ
มันสูบยา
เอายาเมาให้แน่จักสาวบาท
ขาไม่ได้
งาม แน่ เออนักข่าวส่องได้เนาะนี่ไล่สดเลยนะเอาไล่ให้ลุงหน่อยนี่ ไล่
<laughs> สวยเนาะเจอกันอยู่ตลาดเอ
ตลาด
นี่ละไมทุกเช้ามันบอกคุณตา
บอกครับ ถ้าสมมุติว่าวันอาทิตย์ถ้ามีทุกเช้าแต่ตาไม่ได้มาทุกนัด
จ้า
เว้นระยะ
เป็นระยะเนาะ
ครับผม
จะอยู่นี่บอกอยู่นี่ละไมบอกแล้วทางอื่น
ครับผมกุสุมาน
กุสุมาน
ครับ
อ๋อ ราคาย่อมเยาเนาะ มีแบบสำเร็จมี
สำเร็จแล้วครับ
เฮ็ดเป็นสปายแล้ว
ครับ
แบบเป็นพื้นนะคะในพื้นเท่าไหร่
ผืนครับถ้าเป็น180 199
คักเอา
เลือกเอาผมมาบ่ได้ อุดหนุนจากตรงแน่
หนูใส่แบบนี้บ่เป็น <laughs> จ้า
เอากางเกงเนาะ
ใส่แบบบ่ว่าอยู่เนาะลาย
แถวนี้บ่
ค่อยก็อยู่กุสุมานโซ่ โซ่กุสุมาน ฮะ บ่มีผักก็เป็นเสื้อผ้าเขาก็อ้อมฮะแล้วก็ออกเลยเมื่อเลยเขาก็เด้เพราะผักมันจะอยู่โซนนั้นเด้ผักเด้ โอ้เสื้อผ้าหลายขนาดเลย มีแต่ชุดดำเนาะ แม่มาหันได้หืดลายเอาหืด ลาย โอ้เสื้อผ้า ฮะ ลายขนาดเลยเสื้อผ้า ร้านค้าเยอะ จนติดกันเลยเนาะมาแต่ละรอบก็ยัง บ่ปานนี่ หนูมองหายออดบ่เห็น เมื่อเราไปจักเนาะพี่บ่เห็นมัน ปกติต้องเห็นรถมันแล้วเนาะนี่บ่มี
ย่านมันมีทางออกนะ
ออกคุณบ่ มามันอยู่กลางๆมันบ่ กกหมอกกกไม้มีหมดค่ะพี่น้องตลาดนัดนีรมัยชุมชนนีรมัย โอ้ยเห็นหมากกระทันมันอยากได้เด้ พุทราน้ำอ้อย ไปส่วนมาเนอะในไทยใน <laughs> พริกสดเท่ามีแล้วว่ะพี่ มีอยู่เนาะพริกสดเนาะ เดี๋ยวหนูซื้อขนมจีบให้เพียวกันเด้อ โอ้
ตลาดนี่ขายดีแล้วล่ะ
เนาะตลาดนิดนันไหมถ้าเป็นไปได้นะให้มีทุกวันคักเนาะ
แม่น
เออ ขายดีขนาดเลย คนพันลึก
ของใช้กีปาถาทั่วไปนะครับ